สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผม กับชุดแท้งค์น้ำหอสูงนะครับ เซตนี้ หก เมตรนะครับ ถัง สามพัน ลิตรนะครับผม ตัวโครงสร้างเสร็จแล้วนะครับผม ตัวโครงสร้างเชื่อมเสร็จแล้ว ตอนนี้พ่นสีเป็นสีช็อกโกแลตสวยๆนะครับผม สีน้ำตาลน้ำตาลช็อกโกแลต สวยงามเลยนะครับผม เซตนี้ โครงสร้างมาตรฐานเลยครับผม เหล็กถัก สวยงามนะครับผม พ่นสีเนียนสวยเลย อันนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกน้ำก็จะไม่ดูดูง่ายๆน้ำจะไม่ยึดเกาะตัวสีเลยนะครับผมนี่ น้ำจะแยกเป็นชั้นเลย อย่างดีไม่ต้องไม่มีสนิมแน่นอนครับผม นี่ครับ น้ำแยกเป็นชั้นเลยนะครับ ครับ นี่ข้อดีของการพ่นสีนะครับผม สีชั้นเลยครับ
ดูสักดูสัก
อ่าครับผม เนียนเลยครับ เนียนเลย
กิ๊บเลยนะเออ
สวยเลยครับ นะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ครับเรื่องคุณภาพ ไม่ต้องกลัวเรื่องสนิมเลยครับผม <coughs> อายุการใช้งานยาวนานเลย
ดูตรงรอยต่อให้ดูเลยเราตรงรอยต่อเลยนะเออ
ครับผมรอยเชื่อมแข็งแรง ไม่มีตามมงตามมดแน่นอนครับผม มาตรฐานเลย ผมสวยงามนะครับ นี่ครับ สวยงาม
มาทุกที่ มันไม่งงเหงาอ่ะมันเห็นเป็นไรวะ
สวยงามแข็งแรงมาตรฐาน
ฝนตกทุกวันเลยเนี่ย โอ้ทางเงียบจริงๆเลย
สวยงามนะครับผม สวยงามนะครับ นี่หลังคาเมทัลชีทนะครับ สวยๆนะครับ โครงตัวเสาเราใช้เป็นเหล็กกล่องนะครับผม เหล็กกล่องหน้าสี่นะครับผม แข็งแรงเลย สวยงามแน่นอน ครับผม
อะไรเนี่ยนะครับ ประเด็นก็ใหญ่
โครงสร้างสวยงามเลยนะครับ ทุกๆสัดส่วนนะครับผม ได้มาตรฐานแน่นอนครับผม รอยเชื่อมเต็มแน่นอนครับ
เกิด
ครับผม เต็มแน่นอนครับผม
จะตำใส่แล้วก็ซอย หุงข้าวไอ้ ขนุนล่ะ ไอ้ขนุนเนี่ย ไอ้นี่
สวยงามนะครับผม ตัวฐานรากก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เทปูนปาดเรียบร้อยเลยนะครับ ฐานรากแข็งแรงเลยนะครับ
เอาแค่ผิวเฉย
ตัวนี้ <coughs> รอที่จะ ยกเพจขึ้นมานะครับ สวยงามเลยครับผม ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม รอ อ่า เครนเข้ามายกขึ้นนะครับ
ลืมไอ้ลืมคาราบาวคนหนึ่งเด้อ
ครับผม
ไปก็มึงด้วยต้อมเฮ้ย
ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซล่าเซลล์
ต้อมต้อมไปด้วยต้อม ต้อม
ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สอง นะครับผม